สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตมาที่นะครับมชนะครับหรือว่าอ่างแก้วนั่นเองนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั่วทุกมุมโลกตอนนี้เราอยู่ที่กู๊ดวิวนะครับหรือว่าวิวที่สวยมากนะครับวิวหลักล้านนะครับอยู่ที่อ่างแก้วตรงนี้ไม่มีคนใช่ไหมครับแต่ว่าปั๊ม เซนทรัลนะครับ a lot of people นะครับคือคนเยอะมากแล้ววันนี้นะครับโอ๊ตเจอนะครับเพื่อนใหม่ด้วยนะครับเป็นช่องดังช่องหลักแสนห้า นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นวิวนะครับจากสปปลาวนะครับคุณหมอนิกนั่นเองนะครับคุณหมอนิกก็ friendly มากๆเลยนะครับโอ๊ตมาเจอตั้งแต่ นะครับไปเจอเจอที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับก็ไปรับมากับเพื่อนๆของเพื่อนเมียนมานะครับก็เรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ อ่าก็มีคนชื่อลายและคำนะครับสองคนแล้วก็อ่าคุณหมอนิกนะครับตอนนี้ก็ นะครับกำลังยุ่งๆกับการถ่ายรูปนะครับเนาะ ส่วนโอ๊ตไม่ถ่ายนะครับถ่ายรูปหมู่เมื่อกี้แล้วเนาะ นะครับก็ได้เพื่อนใหม่นะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับก็ภูมิใจนำเสนออ่างแก้วนะครับแล้วก็อุ้ยจอดรถตรงนู้นนะครับ แต่ว่าคนเยอะมากเลยนะครับมหาวิทยาลัยนะครับเชียงใหม่แล้วก็มีการประเพณีรับน้องนะครับเฟชชี่ นะครับหรือว่าน้องอ่า junior นะครับน้องปีหนึ่ง นะครับกำลัง นะครับ หลายๆคณะนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็เพื่อนใหม่นะครับก็ตื่นเต้นกับบรรยากาศ ของ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มากๆนะครับ พูดภาษาอังกฤษเก่งมากนะครับบางทีโอ๊ตกับคุณหมอนิกนะครับก็พูดภาษาอังกฤษกันนะครับ คือพวกเราทุกคนใช้เป็นเอเชียแต่ว่าเราพูดภาษาอังกฤษกันบ้างแล้วก็ อย่างเพื่อนเมียนมาก็พูดได้ไม่ยังไม่เก่งนะครับเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อที่จะอยู่เมืองไทยได้หนึ่งปีก็คือมาเรียนภาษาไทยนะครับเนาะ ฮัลโหลนะ ก็ช่วงนี้นะครับก็จะมีช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีคนมาเดินเล่นมาออกกำลังกายนะครับน้องๆนักศึกษารวมถึงนักท่องเที่ยวบางคนนะครับบางกลุ่มก็จะมาถ่ายรูปมากินลมชมวิวที่นี่นะคะเพราะวิวหลักล้านมากวิวสวยมากนะครับ สวยมากนะครับวันนี้วันที่สิบสี่นะครับ อ่าแต่ว่าเอ๊ะจะกดปล่อยคลิปนี้วันไหนนะครับเนาะยังมีคลิปค้างอยู่ในเครื่องอีกเยอะเลย นะครับ มีตรงนี้นะครับเหมาะกับการพักผ่อนมากๆนะครับแล้วก็วิวสวยนะครับ อ่า It's very good. <laughs> I record it's okay.
อ่าฮะ <laughs> โอ้ด้วยเหรอ โอเค record <laughs> you have to say สวัสดี สบายดีใช่ไหมครับ อ่า สวัสดีครับอ่าหมอนิก แล้วก็ไลน์ใช่ไหมครับ แล้วก็คำนะครับเมียนมา we can understand each other because most of you speak Thai and English นะครับเนาะ record ประมาณ ห้า นาทีเนาะโอเค ก็ we can walk. And what's your plan next plan? Dinner or would like you to go?
To go to like Langmore, right?
หลังมอ yes okay so I will show you with Lao too เนาะน่ารักนะครับแบบโอ้โหสวยงามครับเราก็เดินกลับไปที่รถเนาะเพราะหลังมอเราก็จะไปอีกเส้นหนึ่งข้างหลังนะครับ โอ้แบบมีร้านอาหารเยอะมาก เป็นร้านอาหารข้างทางเนาะนะครับสวยงาม <laughs> เป็นอย่างไรกันบ้างครับวิวนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเนาะคุณหมอนี่ก็เท่มากนะครับ คือมาตามไลฟ์สดด้วยนะครับ แล้วก็เป็น เอฟ เอฟ ซี นะครับยูทูบเบอร์สปปลาวหลาย ๆ ช่องนะครับโอ๊ตนะครับชอบนะครับที่ต่างชาติหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราอวยไทย แล้วก็คลั่งมีกระแสคลั่งไทย แล้วมีกระแสที่เขามองเมืองไทยอย่างไรนะครับโอ๊ตคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับสำหรับประเทศไทยของเราเองนะครับ ถ้าเราสนับสนุนอุดหนุนแล้วก็ต้อนรับนะครับหรือว่าแนะนำอะไรดีๆให้กับยูทูบเบอร์ต่างชาตินะครับ คือเขาก็จะสามารถนำนะครับความประทับใจนี้ไปเล่าสู่ประเทศเพื่อนคนในประเทศของเขาได้นะครับเนาะคือสองคนคุณลายกับคุณคำนี่คือแบบไม่อยากกลับบ้านแล้วนะครับ <laughs> มีวางแผนว่าจะอยู่เมืองไทยในอนาคตนะครับเนาะอ่าเขามาจากตองจีนะครับรัฐฉานใช่ไหมครับ มาจากตองจีใช่ไหมรัฐย่างกุ้งอ๋อ live in ย่างกุ้งใช่ไหมครับ and อ่าคุณหมออยู่หลวงพระบางเลยใช่ไหมครับ มาจากอ่า you're born ที่ไหนนะสสวรรณเขต
Uh, Savannah.
your ไม่ใช่ birthday เขาเรียกอะไรเดีย village is สวรรณเขต
Chumphon district.
จำพนโอเค district โอเคครับ let's go and we can looking the views นะครับ สวัสดีครับ And the first year, everyone have to wear, uh, put, uh, how to say, wear the neckties with the violet color like that is the first year junior. So when uh, number uh, second year, third year, and fourth year is without.
Oh yeah.
So more freedom นะครับ สวยมาก ๆ นะครับ
แล้วถ้าไม่เติมมันจะหมด
ตอนนี้เราไปที่จอดรถนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆเพื่อนใหม่นะครับ ไป ดินเนอร์นะครับ ก็น่าจะไปที่หลังมอนะครับ เพราะว่ามีร้านอาหารข้างทางเยอะมากนะครับ ก็ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าเราจะทานร้านไหนเนาะ อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้า วันนี้คนเยอะจริงๆ สมัยก่อนมาไม่คนไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ นะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ แล้วก็มชมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะกว้างขวางนะครับ ตรงนี้ครับ คุณหมอถ่ายรูปตรงนี้น่าจะโอเคนะครับ แต่เมื่อก่อนน้ำมันจะไหลลงมันจะสวยมาก ถ่ายเป็นแบบเขาเรียกอะไรเดียครับอ่าวิเลนวายอ่ะ เออมันจะกลายเป็นแบบว่าสวยมากนะครับ น่าน่าจะโฟกัสตรงนี้ นะครับ วายถ้าเป็นอ่ามือถือ เช่น iPhone อ่าหรือว่าละเออ iPhone ของโอ๊ตเครื่องโอ๊ตอาจไม่มีนะครับ แต่ว่า iPhone สิบห้า ตั้งแต่ สิบเอ็ด ไปน่าจะมีเลนส์วายก็คือจุดห้านะ ศูนย์จุดห้า ครับ มันก็จะเป็นกล้องที่แบบเป็นพาโนรามานะครับเนาะเอออย่างโอ๊ตตอนนี้โอ๊ตใช้พาโนรามาของ Samsung นะครับ ก็จะถ่ายรูปออกมาเป็นภาพกว้าง แต่ว่าถ้าเป็นปกติมันแคบกว่าเดิมประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาปรับแสงที่หน้ากล้องอีกทีนึงแบบนี้นะครับ อ่า แล้วถ้าคูณสอง แล้วก็มันสามารถขยายได้อีกนะครับ จากการขยายในในในมือถือเนาะก็จะใกล้แบบนี้เป็นการซูมนะครับ นะครับ แต่มุมปกติก็โอเคนะครับ แต่ว่ากว้างขึ้นนะครับ หน้าจอมันจะกว้างเป็นเป็นภาพสามมิติคล้ายๆกับพาโนรามานะครับ อ่าคุณหมอนะครับ enjoy กับการถ่ายรูปนะครับ ให้ นะครับลงโซเชียลเนาะ นะครับ ก็จะอาสานะครับ เป็นจิตอาสา <laughs> เป็นไกด์ท่องเที่ยวให้กับ จริงๆ รู้จักคุณหมอคนเดียวนะครับ แล้วคุณหมอก็มีเพื่อนที่บังเอิญ destination นะครับ หรือว่าพรหมลิขิตให้ได้มาเจอกันเนาะเพื่อนต่างชาติเขาอยู่ที่อ๋อ อยู่หอพักเดียวกันนะครับ ที่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ เพราะคุณหมอมาฝึกและอบรม อืม เกี่ยวกับได้ทุนการศึกษานะครับ เกี่ยวกับการอ่า ดูแลนะครับ take care ผู้ป่วยคนไข้นะครับสี่เดือนเนาะ นะครับ แล้วก็คงจะได้เห็นนะครับ คุณหมอใน สี่เดือนนี้นะครับเนาะถ้าได้มีโอกาสได้เจอกันอีกนะครับ เพราะว่าโอ๊ตอาสาที่จะขับรถนะครับ พาเพื่อนๆได้เที่ยวเนาะ นะครับ เป็นเหมือนกับอาราอาอาคันตุกะนะครับ เป็นไกด์นะครับนำเที่ยว นะครับ <laughs> นะครับ ก็เป็นวิวประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องลำลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Subscribe โอ๊ตด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety and for English version please waiting so maybe I introduce them by English version ขอบคุณและสวัสดีครับ